ท่ามกลางหายนะทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นคลื่นความร้อน ฝนตกหนักต่อเนื่องจนเกิดน้ำท่วมหนัก ไปจนถึงธารน้ำแข็งที่ละลายด้วยอัตราที่เร็วขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ขณะที่ทั่วโลกกำลังผลักดันให้มีการยุติการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งเป็นตัวการหลักปล่อยก๊าซเรือนกระจก พร้อมทั้งสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดอย่างพลังงานลมหรือพลังงานแสงอาทิตย์ ความต้องการในทรัพยากรต่างๆที่ต้องใช้เพื่อสร้างเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเหล่านั้น โดยเฉพาะแร่ต่างๆอย่างทองแดง โคบอลต์ หรือนิกเกิล ก็กำลังเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลขององค์การพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA ระบุว่า ภายในปี 2040 ความต้องการแร่เหล่านั้นจะเพิ่มมากขึ้นถึง 2 เท่าเมื่อเทียบกับปัจจุบัน ความต้องการทองแดงอาจเพิ่มขึ้นเป็น 50 ล้านตันภายในปี 2050 จาก 25 ล้านตันในปี 2020 ท่ามกลางความกังวลว่าทรัพยากรบนพื้นดินจะหมดไปในอนาคต มนุษย์เริ่มมองหาแหล่งทรัพยากรใหม่ๆ หนึ่งในสถานที่ที่อุดมไปด้วยแร่ล้ำค่าเหล่านั้น และยังถือเป็นแหล่งขุดแร่ชั้นดีของโลก คือใต้ทะเลลึก ลึกลงไปใต้ทะเลสีครามนั้น พื้นผิวที่อุดมไปด้วยก้อนแร่ที่มีลักษณะคล้ายมันฝรั่ง เรียกว่าโนดู ซึ่งมีส่วนประกอบของแร่ต่างๆที่สำคัญต่ออุตสาหกรรมของโลก และมีมูลค่าสูง เช่นแมงกานีส นิกเกิล ทองแดงและโคบอลต์ มีการประเมินว่าใต้ทะเลลึก มีก้อนแร่เหล่านี้กระจายอยู่ทั่วมหาสมุทรมากถึง 22 ล้านตัน และเพื่อนำทรัพยากรใต้ทะเลลึกขึ้นมาใช้ประโยชน์บนดิน มนุษย์จึงริเริ่มโครงการทำเหมืองใต้ทะเลลึก หรือ Deep Sea Mining การทำเหมืองใต้ทะเลลึกเป็นการสำรวจและขุดแร่จากพื้นผิวดินใต้ทะเล ที่ระดับความลึกตั้งแต่ 200 เมตรจนถึง 6,500 เมตร วิธีการก็คือ บริษัทเหมืองแร่จะต้องใช้เครื่องขุดเจาะขนาดใหญ่ ลงไปตักตะกอนจากก้นทะเล จากนั้นก็ขุดเจาะและดูดแร่ขึ้นมายังเรือขนส่งขนาดใหญ่ ผ่านท่อส่งแร่ยาวหลายกิโลเมตรเพื่อนำแร่มาคัดกรอง ก่อนที่จะทำการส่งทรายและตะกอนที่เหลือกลับลงทะเลอีกครั้ง แม้จะมีความพยายามสำรวจและขุดแร่ล้ำค่าเหล่านี้จากใต้ทะเลลึกมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 20 แต่การขุดแร่ใต้ทะเลนั้นมีข้อจำกัดมากมาย และยังต้องใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามาก ทำให้โครงการต้องถูกพับไป อย่างไรก็ดีการขุดเหมืองใต้ทะเลลึกกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เนื่องจากการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้น
This
จนกระทั่ง 9 มกราคมที่ผ่านมา รัฐสภานอร์เวย์ได้ผ่านร่างกฎหมาย อนุญาตให้เปิดพื้นที่สำหรับการทำเหมืองใต้ทะเลลึก เป็นประเทศแรกของโลก พื้นที่ที่จะเปิดให้ทำเหมืองแร่นั้นอยู่ในน่านน้ำทะเลนอร์เวย์ มีขนาด 280,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าพื้นที่ของสหราชอาณาจักรราว2เท่า และอยู่ไม่ห่างจากพื้นที่คุ้มครองทางทะเลของประเทศนอร์เวย์ จุดประสงค์หลักที่รัฐสภานอร์เวย์ตัดสินใจผลักดันร่างกฎหมายดังกล่าว ก็เพื่อรับมือกับความต้องการแร่ที่อาจสูงขึ้น โดยเฉพาะแร่ที่จำเป็นต่อการผลิตเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ตั้งแต่แบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์ ไปจนถึงกังหันลม อย่างไรก็ตาม การอนุมัติทำเหมืองใต้ทะเลลึกของนอร์เวย์ก็มาพร้อมกับเสียงโต้แย้งและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากจากนานาชาติ และบรรดานักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม สาเหตุสำคัญคือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม นักวิทยาศาสตร์และองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมอย่าง Greenpeace ได้ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงของการทำเหมืองแร่ใต้ทะเลลึก ว่าอาจก่อให้เกิดการทำลายพื้นที่ในบริเวณกว้าง ไม่ต่างจากการทำเหมืองบนบก ขณะเดียวกันใต้ทะเลลึกยังเป็นพื้นที่สำคัญในการต่อสู้กับวิกฤตสภาพอากาศ เพราะเป็นแหล่งกักเก็บของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ราว38%และเป็นแหล่งเก็บความร้อนส่วนเกินของโลกราว90%การกระทำใดๆที่รบกวนพื้นที่บริเวณนั้น อาจส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศอันเปราะบาง จนไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกต่อไป ใต้ทะเลลึกยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด โดยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ได้พบสัตว์ทะเลสายพันธุ์ใหม่ถึง 5,000 สายพันธุ์ การทำเหมืองแร่ในบริเวณดังกล่าว อาจทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากต้องสูญเสียที่อยู่อาศัย และยังทำลายห่วงโซ่อาหารทางทะเล และร้ายแรงอาจถึงขั้นสูญพันธุ์ ขณะเดียวกันการทำเหมืองที่ต้องนำอุปกรณ์ต่างๆลงไปใต้ทะเล อาจสร้างมลพิษทางเสียง รบกวนสัตว์ทะเลที่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมอันมืดมิด รวมถึงสร้างมลพิษทางเสียงและก่อให้เกิดสารพิษในทะเล และทำลายพื้นผิวของท้องทะเลอีกด้วย
Yes, we are very worried that
นัก เคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมจากองค์กร Greenpeace ระบุว่า
time to
ใต้ทะเลลึกนั้นเป็นโลกอันลึกลับที่มนุษย์ยังมีความรู้เพียงน้อยนิดเท่านั้น หากมีการทำเหมืองใต้ทะเลลึก ก็อาจเกิดความเสี่ยงที่ยากจะคาดเดา
The area is in the Arctic. It is one of the areas that are feeling climatechange the strongest. It's also very unexplored, and we have far too little knowledge about the ecosystems that will be affected by deep sea mining. The idea is to take mining equipment down deep in the ocean on 1,000, 2,000, 3,000 meters depth, and then start mining for minerals. And then you would destroy the ocean floor, creating plumes which will disturb the movable species, and harvest the minerals up to the surface, transport them to land, and process those minerals.
เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สมาชิกสภานิติบัญญัติของสหภาพยุโรป 120 คน ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกร้องเรียนให้รัฐสภานอร์เวย์ปฏิเสธโครงการนี้ เนื่องจากกังวลความเสี่ยงของกิจกรรมดังกล่าวต่อความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเล และการเร่งตัวของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พร้อมทั้งชี้ว่าการเปลี่ยนผ่านพลังงานสะอาดไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการทำลายระบบนิเวศทางทะเล และแหล่งกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก และยังมีทางเลือกอื่น ๆ ที่ดีกว่า เช่นการรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ ในจดหมายยังระบุอีกว่า การประเมินผลกระทบที่ดำเนินการโดยรัฐบาลนอร์เวย์ยังมีช่องโหว่มากเกินไป อย่างไรก็ตามนอร์เวย์ยังคงเดินหน้าลงมติในร่างกฎหมายนี้ ด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ 80-20 นี่ยิ่งทำให้นอร์เวย์ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้น ทั้งจากสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักรที่เรียกร้องให้ยุติการดำเนินการชั่วคราว ขณะที่นักเคลื่อนไหวจำนวนหนึ่งก็ได้รวมตัวประท้วงที่หน้ารัฐสภานอร์เวย์เพื่อต่อต้านร่างกฎหมายดังกล่าว โดยระบุว่า รัฐบาลนอร์เวย์เพิกเฉยต่อรายงานวิจัยผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมใต้ทะเลลึกของนักวิทยาศาสตร์ ขณะที่การกระทำของนอร์เวย์ก็อาจทำให้ประเทศอื่นๆดำเนินรอยตาม
Det er skammelig fordi at Norge risikerer da å skape en presedens, andre land også gjør det samme. Og så er det jo sånn at Norge er jo et land som er så avhengig av friske og levende hav at akkurat Norge skal spille russisk rulett med sårbare økosystemer og arter.
The scientists, they don't listen to them. They all said that it is a really, really bad idea and that we should work on recycle all the minerals that already have been extracted from Earth instead of finding new ways of extracting in diverse regions.
ขณะที่ฝ่ายนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม คัดค้านการทำเหมืองใต้ทะเลลึกอย่างหนัก ด้วยความกังวลถึงผลกระทบทางธรรมชาติ รัฐบาลนอร์เวย์ชี้ว่า แร่ใต้ทะเลลึกเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญเพื่อเปลี่ยนผ่านการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงสู่พลังงานสะอาด พร้อมทั้งยืนยันว่า พิจารณาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างถี่ถ้วนแล้ว นี่จึงตามมาด้วยคำถามที่ว่า การทำเหมืองใต้ทะเลลึกเป็นไปเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม หรือทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่ากัน
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ